เหรียญทองเหรียญแรกของประเทศจากสมรักคำสิงห์ คือมวยฝีมือของจริงทุกคนรู้จักเขาในนามนักมวยที่มีฝีมือเป็นเลิศไม่ได้ใช้กำลังบุกห้ำหั่นแค่อย่างเดียวแต่ว่าใช้ฝีมือซึ่งเวลาต่อยมวยสากลผมต้องบอกเลยว่านี่คือแนวหน้าของโลกณตอนนั้นนะครับช่วงที่สมรักคำสิงห์ไปแข่งโอลิมปิกซึ่งณตอนนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยยังไม่เคยคว้าเหรียญทองมาก่อนเลยนะครับแล้วอะไรที่มันยังไม่เคยมันดูยากนะแต่ในที่สุดสมรักคำสิงห์เข้ารอบ ไปชิงเหรียญทอง
กเรียอยู่แล้วครับแน่น จังหวะฝีมือดีครับฟอร์มช่วงหลังมีแผ่วมียุบสมรัก
ใครเกิดทันแล้วได้ดูไฟท์วันนั้นแสดงตัวด้วยนะครับหาได้ยากคนที่มีฝีมือแบบนั้น
การฉกชิงสถานการณ์เอาละครับต่อกันทั้งประเทศครับห้าสิบล้าน
เป็นผลการแข่งขัน
เก่งทั้งการหลบเก่งทั้งการบุกต่อยฉลาดแล้วไม่ได้เก่งแค่มวยสากลนะครับเก่งมวยไทยด้วยไฟท์ที่มันตราตรึงใจคนจำนวนมากก็คือตอนนี้เขาคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จการเข้าเพื่อเอาแต้มมาโอ้โหเหนือชั้นมาก
สำหรับสมรักขยับเข้าไปสำหรับสมรักขยับเข้าไป
ขณะที่คู่ต่อสู้ถอยหนี ไล่ตาม วิธีการและไอเดียเจ๋งจริงๆ
เมืองไทยนะครับขยับเข้าเชียร์กันทุกหมัดครับสำหรับหมัดของเซราฟินโทรอฟยกนี้จะทายพิษสงบ้าง
มวยสากลสมัครเล่นเป็นกีฬาที่ว่องไวมากๆเมื่อเราเข้าต่อยปึ้งมีโอกาสที่จะโดนสวนแต่สมรักคำสิงห์ไวมากๆครับเข้าปุ๊บมีวิธีออกที่ค่อนข้างรวดเร็วมากๆ
แผลนี่ก็คงจะเกิดจากการแผลนี่ก็คงจะเกิดจากการ
จังหวะรับจังหวะสวนกลับดีหมดนะครับเมื่อต้องการแต้มบุกแหลกนี่ก็ใช่ย่อย
อย่าซ้ายไว้นะอย่าเข้าไปขว้างขวาไปเลยครับลูกนี้รัวเข้าไป ชิดมุมนะครับตอนนี้ไล่เข้าไป
เข้าสู่ช่วงท้ายยกบีบหัวใจ
ทั้งสิ้นในรอบแรกๆ
แล้วครับเห็นเป็นแล้ว
ความต้องพยายามทำแต้มหนีห่างไปนะครับ สมรักรัวเป็นการใหญ่ครับ
แล้ววินาทีนั้นก็มาถึงครับ เหรียญทองเหรียญแรก ของประเทศ
ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยจารึกเอาไว้นะครับสร้างประวัติศาสตร์ได้สำเร็จคว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทยเป็นเหรียญแรกครับ
ในช่องผมมีคนรุ่นใหม่อยู่เยอะแล้วก็เชื่อว่าหลายคนไม่เคยดูสมรักคำสิงห์ชกนะครับนี่แหละมวยฝีมือผมจะปล่อยคลิปแบบนี้ทุกวัน สิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่ายโมงโดยประมาณนะครับนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็มสมรักคำสิงห์